เคสนี้นะคะคนไข้ของเราเลือกใช้เป็นซิลิโคน Silimed ขนาด สามร้อยหกสิบห้าซีซี คนไข้ของเรามีเต้านมอยู่บ้างแค่เล็กน้อย อยากมีเนินที่อิ่มขึ้นนะคะ หลังทำทันทีเต้านมจะมีความกลมสวยชิดนะคะสรีระของคนไข้นะคะ เคสนี้คุณหมอใช้เป็นเทคนิค Duo Plane พร้อมกับเทคนิคการใช้กรวยใส่ซิลิโคนนมเข้าไปนะคะ กลมสวยแต่ไม่เป็นบล็อกนะคะ เปิดแผลด้วยตัวเลเซอร์ เปิดปากแผลบริเวณราวนม แผลเล็กเย็บซ่อนไหม ที่สำคัญเลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดน ไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือนสิบล้อทับแน่นอน เคสนี้ทำกับคุณหมอเฉพาะทาง และดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส และผ่าตัดในห้องผ่าตัดปลอดเชื้อนะคะ ใครสนใจนะคะ เข้ามาปรึกษาได้เลยที่ Idoliclinic นะคะ